วอมแบตเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่ในออสเตรเลีย ขนาดตัวที่สั้นและเตี้ยดูเหมือนสัตว์ตัวเล็กๆที่น่ารัก แต่มันไม่น่ารักอย่างที่คุณคิด จุดหมายของเราคือโอเอซิสตามธรรมชาติ ประมาณ หกหมื่นแปดพัน ตารางกิโลเมตร บนเกาะแทสเมเนีย ทางตอนใต้ของออสเตรเลีย เคลกวิลเลียม สังเกตการวอมแบตบนเกาะแห่งนี้มานานกว่า ยี่สิบ ปี เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือและให้ความรู้เพิ่มเติมกับพวกเรา เราพบโพรงของพวกมันแล้ว วอมแบตจะนอนในโพรงช่วงเวลาระหว่างวัน พระอาทิตย์กำลังตกดิน เจ้าวอมแบตมันมาแล้ว พวกมันออกจากโพรงและเริ่มทำงานตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงกลางคืน วอมแบตตัวนี้เพิ่งตื่นขึ้นมาและยังคงง่วงนอนอยู่ ในที่สุดมันก็ตัดสินใจที่จะไปหาอาหาร วอมแบตมีความยาวประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร และหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม พวกมันเป็นสัตว์กินพืช เจ้าตัวนี้ยังคงกินต่อไป แม้จะมีกล้องอยู่ใกล้ๆดูเหมือนว่าพวกมันจะไม่กลัวคน ตอนนี้มันกำลังค้นหาอยู่ที่พื้นดิน ดูที่อุ้งเท้าเหล่านั้นมีความยาวและคม เหมาะสำหรับการขุดอย่างยิ่ง มันขุดเอารากของพืช วอมแบตกินรากพืชและหญ้า แล้วใบหน้าเล็กๆที่โผล่ออกมาจากด้านหลังคืออะไร ถูกออกแบบมาอย่างดี ถึงอย่างนั้นโลกภายนอกก็ยังคงเป็นที่ที่น่ากลัวมาก เจ้าโจอี้ตัวนี้อยู่ใกล้ๆ มันติดตามแม่ของมันอย่างรวดเร็วไม่ว่าเธอจะไปที่ไหน เด็กๆต้องการความสนใจอย่างมาก เด็กน้อยตัวนี้พยายามอย่างหนักที่จะให้ และวิธีที่พวกมันใช้เวลาอยู่ที่นั่นไม่ค่อยมีใครสังเกต เราจึงพยายามที่จะดูชีวิตของพวกมันในเวลาที่อยู่ใต้ดิน ยานพาหนะชนิดพิเศษของเรามีกล้องขนาดเล็กติดอยู่ สามารถเข้ามาในโพรงได้จากที่นี่ด้วยเช่นกัน เรากลับไปที่ทางแยกแล้วเลี้ยวซ้าย ข้างหน้าคือห้องเล็กๆที่มีกองหญ้าแห้งอยู่ นี่คือที่ที่วอมแบตใช้นอนในเวลากลางวัน เราเห็นหน้าของมันได้ จากการทัวร์ของเรา เราทราบว่าโพรงมีสามช่องและสองห้อง อุโมงค์มีความยาวทั้งหมด สามสิบ เมตร มีเหตุผลที่ทำไมโพรงของวอมแบตนั้นจึงยาวมาก มันเป็นฤดูหนาว อุณหภูมิภายนอกนั้นเพียงหนึ่งองศาเซลเซียส แต่ข้างในโพรง มันมีอุณหภูมิ สิบสาม องศา ใต้ดินที่ลึกทำให้โพรงป้องกันความเย็นจากภายนอกที่ยังคงอุณหภูมิคงที่ตลอดทั้งปี เย็นวันหนึ่งอันตรายใกล้เข้ามา แทสเมเนียนเดวิล ศัตรูตามธรรมชาติของวอมแบตโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ในระยะไม่ไกลนัก ครอบครัววอมแบตกำลังยุ่งอยู่กับการกิน แทสเมเนียนเดวิลเข้ามาใกล้ ในที่สุดพวกมันก็สังเกตเห็น วอมแบตหนุ่มวิ่งไปที่โพรง แต่มันหยุดอยู่ที่ทางเข้า นี่คือแม่ของวอมแบต เธอยังไม่ได้เข้าไปในโพรง วอมแบตทั้งสองยื่นด้านหลังออกไปที่ทางเข้า พวกมันจะถูกกัดถ้ามันวิ่งไม่เร็ว จริงๆแล้วนี่คือวิธีที่พวกมันใช้ปกป้องตัวเอง อาวุธลับของพวกมันอยู่ที่บั้นท้าย นี่คือวอลเตอร์วอมแบต มันอาศัยอยู่ในสวนสัตว์ วอลเตอร์จะแสดงให้เราเห็นว่าอาวุธลับทำงานอย่างไร มันแข็ง นั่นคือส่วนท้ายซึ่งแข็งมากๆ มันไม่เหมือนเหล็ก แต่มันหนาและแข็งมาก ส่วนท้ายของส่วนนี้เป็นส่วนที่แข็ง ผิวมีความหนามากกว่าหนึ่งเซนติเมตรและเหนียวมาก นี่คือด้านหลังของวอมแบตที่ถูกโจมตีโดยแทสเมเนียนเดวิล การถูกกัดซ้ำๆมีผลเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และเมื่อวอมแบตปิดกั้นทางเข้าโพรงของมัน มีศัตรูไม่มากที่สามารถเข้าไปได้ วอมแบตใช้ก้นเป็นอาวุธได้อย่างไร เกาะแทสมาเนียของออสเตรเลียเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหายากบางชนิด แต่การสัญจรผ่านถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกมันเป็นสิ่งที่อันตราย สัตว์จำนวนมากถูกฆ่าตายโดยรถยนต์ วอมแบตตัวน้อยไม่สามารถอยู่รอดได้หากไม่มีแม่ ดังนั้นอาสาสมัครได้รับการฝึกฝนให้ดูแลพวกเด็กกำพร้าเหล่านี้ อาสาสมัครมีบทบาทอย่างยิ่งในการดูแลวอมแบตที่กำพร้าในช่วงสามทศวรรษที่ผ่านมา ตอนนี้เหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในแทสเมเนียตอนเหนือกำลังก่อให้เกิดภัยคุกคามชนิดอื่น วอมแบตกำลังทุกข์ทรมานจากโรคเรื้อนของสุนัข ตัวไรฝุ่นที่เจริญเติบโตในโพรง มันเปลี่ยนที่หลบภัยให้กลายเป็นเขตอันตราย กลุ่มนักวิจัยที่มหาวิทยาลัยแทสเมเนียทำงานเกี่ยวกับปัญหานี้ การจับวอมแบตเพื่อรักษาโรคติดเชื้อนั้นเป็นเรื่องยากมาก แต่ทีมมีแผน พวกเขาติดตั้งเครื่องที่ปากทางเข้าโพรง ยาที่ใช้รักษาไรฝุ่นติดอยู่ที่นั่น เมื่อวอมแบตผ่าน ยาจะหยดลงบนหลังของพวกมัน หากทุกอย่างเป็นไปตามแผน ร่างกายของวอมแบตจะได้รับยาและจะยังคงอยู่แบบนั้นเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ เครื่องมือถูกวางไว้ในโพรง สองร้อย โพรง ดูเหมือนว่าแผนจะประสบความสำเร็จ ความพยายามดำเนินต่อไปเพื่อตอบโต้อันตรายที่มนุษย์สร้างไว้ แต่วอมแบตมีวิธีการของตนเองในการกำจัดผู้ล่า และมันก็คือวิธีที่พวกมันใช้ก้น มีบางอย่างกำลังเข้าใกล้โพรงของวอมแบต มันคือ ไทเกอร์ควอล แม้จะมีขนาดที่เล็ก แต่ตัวควอลนั้นเป็นสัตว์กินเนื้อ ไทเกอร์ควอลนั้นรวดเร็วและดุร้าย และจะโจมตีลูกของวอมแบต ควอลเดินไปที่ด้านหน้าของโพรง ในที่สุดมันก็เข้ามา แล้วมันก็วิ่งออกไป ลองดูจากมุมที่แตกต่างกัน เสียงดังโครมคราม เมื่อกี้คืออะไร มองเข้าไปในโพรงเราจะเห็นว่าวอมแบตกำลังขวางทางเข้าอยู่ กล้องเข้าไปใกล้ วอมแบตดันปลายด้านหลังขึ้นสู่กล้อง นี่คืออาวุธที่น่าเหลือเชื่อ การโจมตีจากก้นของวอมแบต มันคือกลยุทธ์การต่อสู้ที่ไม่เหมือนใคร แต่มันใช้ได้จริงหรือ ก้นของวอมแบตมีพลังแค่ไหน มันทรงพลัง หิมะกำลังตกหนัก วอมแบตบางตัวพบเจอได้ในพื้นที่ที่เป็นน้ำแข็ง ดูเหมือนว่าพวกมันจะลืมว่ามีหิมะบนหลังของพวกมัน ขนของพวกมันปกป้องจากความเย็น เช้าวันรุ่งขึ้น พระอาทิตย์โผล่ออกมา วอมแบตเป็นยังไงบ้าง โจอี้ออกผจญภัย วอมแบตสร้างโพรงของพวกมันเพื่อไม่ให้น้ำท่วมพวกมัน ช่องในอุโมงค์เป็นกุญแจสำคัญ แม้ว่าจะมีน้ำเข้ามาแต่มันก็ไม่ได้ไหลไปตลอดทาง คืนหนึ่ง วอมแบตกำลังรวบรวมหญ้าแห้งไว้ที่ใต้ท้องของเธอ ลูกน้อยของมันก็เฝ้าดู ครอบครัวอยู่ที่ห้องในโพรง พวกมันกำลังซับห้องด้วยหญ้าที่แม่มันนำเข้าไป เธอนำหญ้าใหม่มาเพื่อให้ห้องนอนสบายขึ้น นี่คือวิธีที่โจอี้ได้รับการเลี้ยงดูและปกป้องจากแม่ของพวกมัน วอมแบตในแทสเมเนียมีทักษะในการปกป้องตนเองจากสภาพแวดล้อมโดยรอบ แต่ท้ายที่สุดแล้ว มันคือบั้นท้ายที่แข็งแกร่งของพวกมัน ที่ทำให้พวกมันปลอดภัยจากสัตว์นักล่า